โอ้ นี่ดูสิ คนจริงหรือคนปลอม เออ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่อันดาแฟมิลี่แน่วันนี้อยู่กันที่พัทยาครับ
อ่าอยู่ที่ไหน แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน
นี่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ Ripley's
โอ้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว Ripley's ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่าโอ้น่าตื่นเต้นนะเมื่อกี้แค่มายังตกใจเลยแต่ก่อนจะเข้าไปดูข้างในกันอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ
น่ากลัว มันมีศพอยู่ข้างใน นี่เขาใช้คนจริงหรือคนปลอม
นี่ดูสิ คนจริงหรือคนปลอม เออ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว นาไปยืนวัดความสูงเขาดิ ดูดิโหนาสูงเท่าไหร่ไหนดูดิ ไหนดูดิยืนดินาสูงเท่าไหร่ โอ้ เกือบร้อยสามสิบแล้วนะเนี่ยโอ้แล้วดูคนนี้สิ โอ้ สูงมากโอ้ ถ้าเทียบกับอันดานี่สูงมากๆเลยนะ สองเมตรเจ็ดสิบสองเซนเลยนะเนี่ยแล้วดูอันดาดิ นาเท่าไหร่ ฮะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบห้าอันดาคิดว่านายอยากสูงเท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบก่อน
ร้อยเก้าสิบอย่างแค่ตรงนี้เองอะเนี่ย เห็นป่ะ คนนู้นต้องสองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ย โอ้ สูงมากเลยนะ
แต่ก็ ก็ลองหน่อยได้ไหม
ตอนนี้เรามาแล้วเราจะไปเข้าไหนก่อน
นี่ Believe it or not
Believe it on
เมื่อกี้ไงที่ทางเข้าเรามีเราเห็นเครื่องบินชน
อ๋อ
ที่มันชนอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้ว
ทำไมห้างไม่ระเบิด อันนี้เหรอ
อ่าพร้อมอ่าไปเลย
นี่นะคะตรงนี้มีแต่ ที่เขาจะบอกว่าเราเข้าอะไรได้บ้างให้เราเลือก
อ๋อโอเค
แล้วเราก็เลือกอันนี้เดี๋ยวเขาก็จะขีดค่าไป
นะ เครื่องบินตกเหรอ เครื่องบินเครื่องบินอันดาตกเหรอ
ครับ
โดนอะไร
โดนข้าศึกเอาปืนยิงใส่รถเครื่องบินเสียอาการควบคุมเลยล้มเลย
นู่นไงนักบินอยู่นู่นน่ะ เหรอ
นี่ไงพอเขาพอเขา ขีด ติดอยู่ตรงต้น
นู่นน่ะนักบินติดอยู่บนต้นไม้เห็นป่ะ
ลิงเอาอาหารมาให้เขาด้วย
อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ข้างในนี้เขาจะมีอะไรบ้างอะแม่
ศิลปะ
มีของแปลกๆที่แบบว่าเอามาจากทั่วทุกมุมโลกเลยอ่ะเขาเอามาโชว์ไว้ที่พิพิธภัณฑ์
อ่าโอเคไปเดินต่อเดินต่อ นั่งเก้าอี้ตัวนี้ไหม โอ้ตัวใหญ่มากโอ้เก้าอี้ยักษ์ใช่ไหม นะครับเป็ดกับกระต่ายอ่านี่รูปแรกที่เราเห็นเป็นลายอันดา rabbit อ่า is this a duck อ่า แล้วมีเสียงตามรูปเหรอไหนอันดากดดิ นี่รูปอะไรอะ ระเบิด ตูม โอ้อ่ารูปต่อไปเสียง โอ้เสียงปืนเสียงปืน
โอ้ระเบิดตรงนี้ก็มี
โอ้เสียงกบเสียงกบ
เครื่องบินจรวดไม่สั่น
เครื่องบิน โอ้ เสียงก้นเนาะ เสียงคนเดิน
ทำไมเรือ
อ่ากดเสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงระเบิดอีกแล้ว
ขอสองอันขอสามอันไปเลย
อ่า อ่าไหนกดเสียง เสียงมอเตอร์ไซค์
แหมนมันเป็นแหมน
โอ้นานี้เขาคืออะไรอ่ะ
สาธุ
อันนี้เขาเรียกเตียงอะไรอ่ะ
เตียงตะปู
ฮะ เตียงตะปูเหรอโอ้เขา
หมักฝึก
เขานอนบนนี้ได้ด้วยเหรอ
หมักฝึกฝน
อ๋อ
ดัด ตนใน ท่าต่างๆอาทิ นอนบนเตียงตะปู
ไหนดิ เฮ้ยทำไมตัวเปลี่ยนเปลี่ยนแปลกแปลกๆเงี้ยฮะ
ปกติไม่เตี้ย
อ๋อเหรอ ไหนดูสิ ไหนดูดิ
พุงเหรอไม่ปัง
ไหนดูสิ ดูดิดูนะดูตัวพ่อตัวสั้นเลย
ไม่รู้
อ้าวทำไมตัวมันยืดอย่างเงี้ย อันเนี้ยโอ้โห
กระจกมันหลอกตา
อ่าไหนบานถัดไปเป็นยังไง
โอ้โห นี่หุ่นเพรียวเชียว
โอ้นี่หุ่นดีเลยนะหุ่นดีเลยนะอ่า โอเค
ไป นาชาไปนู่นแล้ว
โอ้ข้ามสะพานนะครับตอนนี้ข้ามสะพานหูตรงนี้ไงเมื่อกี้ที่เราเห็นเครื่องบินตกใช่ไหม นี่ไงผู้รอดตายปาฏิหาริย์เครื่องบินตกตรงนี้ โอ้นี่สะพานข้ามฟากกำลังจะไปไหนครับเนี่ย
เอ็มเห็นเป็นกระจกเห็น้ไปอีกฝั่ง
โอ มันทะลุเข้ามาในตึกเลยเนี่ยเครื่องบินเนี่ยเห็นปะ โอ้นักบินห้อยอยู่ตรงนี้เลยไม่น่าเชื่อว่ารอดชีวิตได้อ้าว ไปต่อ เฮ้ยอันดาคุณสามารถม้วนลิ้นได้หรือไม่ทำแบบนี้ทำได้ไหมอ่าไหนทำดิ ม้วนลิ้นดิ เออมองมองกระจกดิเออเออทำได้ทำได้มองกระจก
ไปกัน
ไปกันไปกัน
ต่อ
ไหนนี่อะไรเห็นอะไรโอ
ฉลามหัวค้อนนี่มันใต้ทะเล
้ อ๋อนี่ใต้ทะเลเห็นฉลามหัวค้อนด้วยไหนดูดูนี้ดิเห็นอะไรอ่ะ โอ้เห็นฉลามยักษ์อยู่ข้างล่างเลยอ่ะใช่ไหม
เมกะลูดอนหรือว่าฉลามขาวน่ะ
เออเมกหรือเปล่าอ่ะ
น่าจะใช่เมกนะมันตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
แล้วช่องนี้ล่ะโอ้ เห็นชัดมากเลย
หัวเป็นฝูงเลย แต่ฉลาม
อ้าวทำไมห้องนี้มันเอียงงานดา ฮะ
อะไร
ทำไมมันเอียงอย่างเงี้ยเมื่อกี้
ไปเลย
ไหนเอาเอาจริงแล้วจริงแล้ว โต๊ะสนุกขาไม่เท่ากันเขาเขียนว่าอะไร
เชื่อหรือไม่ว่าถ้าเอาลูกบอลวางตรงนี้
เมื่อกี้เกือบจะ
มันจะไหลไปสู่จุดที่สูงกว่า
อ่าไหนลองวางดิมีไหมไม่มี
ไอ้หนู มี
นั่นจริงๆด้วยนะ ตรงนี้เหมือนมันจะต่ำกว่าใช่ไหมดาลองวาง
อ่าลองวางดิมันเหมือนต่ำกว่าอ่ะ เอามันไหลมาแล้วอ่ะเออ
นู้น
ไวด้วยอ่ะ
สูงกว่าทำไมไหลได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยลงหลุมไปเลยอ่ะ
งงอ่ะ
โอ้ยมันไหลไปกลับไปนู่นแล้ว
ไม่มีลูกไม่มีไม้เหรอ
แล้วถ้าเราปล่อยจากจุดตรงนู้นสูงกว่า
โอ๊
อ่ะ
ย
เอียงใช่ไหมห้องมันเอียงใช่ไหม
ปล่อยจากจุดนู้นสูงกว่าไหลลงมานี่ไหมไม่ใช่ปล่อยจากโต๊ะ
ลองดิลองปล่อย ปล่อยดิอ้าวทำไมมันไม่ไหลอ่ะอ้าว
เฮ้ย
ลงนู่นเฉยเลย
เอาไว้เดี๋ยวทำแบบ
อ่ะ ไหนแม่ลองปล่อยสิ
เอามาให้
เออดาวมันไหลไปหาได้อย่างไวเลยเฮ้ย
ไม่ไหลอ่ะ ไหนล่ะ
อ่าดูอันดาโยนกลับไปอ้าว
เอา
เอาโยนไปให้แม่
อันนี้แรงเหวี่ยงมันก็เลยไหลมาได้แต่แค่ลองวางเฉยๆนะ
เออ อ่าดู
จะมันชี้โกง
ขึ้นไปหาดาได้ไง
<laughs>
เดี๋ยว
เออไหนวางดิ ดูเดียนดายืนแล้วแบบเอียงขนาดเนี้ยอ่าไหนลองไหลกลับไปให้แม่ เบาๆมันจะไปถึงแม่ไหมอ้าวมันไม่ถึง
ไม่เลยแล้วไหลกลับไปแล้ว
เออ
อ่ะลองหน่อย
โอ้เด้งกลับมาไวเลยทีนี้
ไอ้ ไอ้ยะ
<laughs> เป็นไงไม่น่าเชื่อใช่ไหมห้องก็เอียงนี่เราเดินกันเอียงเอียงอยู่เลยเนี่ย
เป็นเพราะอะไร
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย โอ้ล้อยักษ์เลยใหญ่มากว้าว โอ้ ดูดิใหญ่มากๆเลยอะ
อ๋อใหญ่
นี่ล้อรถใช่ไหมเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ ไหนดา ยืนดิ ยืนดิ ถึงไหมจับถึงไหม โอ้ ใหญ่มากอ่ะเราเข้ามาในนี้มีฉลามเต็มเลย โอ้ย ดูดิคนนี้โดนฉลามกัดนะ โอ้โหแผลเวอะหวะเนี่ย ดูดิเป็นรอยฟันที่แขนเห็นป่ะ ดูดิ โอ้ น่าหวาดเสียวอะ
ตรงนี้เห็นกระดูก
ใช่ไหม น่าหวาดเสียวป่ะ วันนี้ปากฉลามอะไรอันดาใหญ่จังเลยอะ
ใหญ่มากเลย
ฮะ เมกะเปล่า
ฉลาม
เมกะโลดอนหรือเปล่า โอ
ใหญ่เท่ารถบัสอ่ะน่าจะใช่
้ โหใหญ่มากเลยนะเนี่ยนะตรงนี้ตรงนี้มีเปลือกหอยยักษ์ด้วย เนี่ย ดูดิในรูปอ่ะ เนี่ย อ่ะ
อุ้ย
เปลือกหอยยักษ์อ่ะ
ใหญ่กว่าเด็กอีกอะ
โอ้ ยอด
ใหญ่เท่าเด็ก
โอ้ยเข้าไปสิ ข้างในมีอะไรไหนดิ
มันไม่ได้หมุนอันนี้มันไม่ได้หมุนหรอกแต่อันนี้มันหมุนเราเลยเห็นว่ารู้สึกว่ามันเหมือน
โอ้ยโอ้ยมันโคงเคงนะ มันโคงเคง
ไม่ได้หมุนแต่หนูรู้นะเพราะอันนี้มัน กำแพงมันหมุนไป เราเลยรู้สึกว่าเหมือนอันนี้มันจะหมุน
จริงๆเราก็ยืนตรงๆเลยใช่ไหม หรือเปล่าเอาทำไมดาหมุนอ่ะทำไมเซอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ ไม่เซอ่ะนะ
โอ้ยต้องรีบเดินแล้วล่ะ โอ้
มึนไหม
อ้าว เดี๋ยวมาเล่น The Wall Racer ต่อ นี่
เดี๋ยวลองไปดูว่ามันเป็นอะไร
ไม่ไม่ไม่มันไม่เจ็บหรอก
เออ
ต้องเล่นยังไงก็คือต้องหลบเลเซอร์เนี่ยนะ
อ๋อ
สองคน
สองคน ก็ได้
ไม่มีสอง
นี่นะ ข้างในมันจะเป็นเลเซอร์อย่างนี้นี่ นี่นี่นี่เห็นไหม
เราต้องหลบเลเซอร์
อ่า
นะครับหลบเลเซอร์แล้วไปแตะปุ่มข้างในให้ครบแค่นั้นเองแล้วกลับออกมาให้เร็วที่สุด
พร้อมไหมพร้อมพร้อมยัง
อ๋อปูด
คิดว่าจะได้กี่วิ
ไป
ลุย
แม่ไป
เอาได้อีกรอบหนึ่ง โอ้โห
ออกมาแค่จ่าย
เวลา สามร้อยแปดสิบสองวินาที เยอะมาก
อันดาวิ่งลุยเลย
ไม่หลบเลเซอร์มันก็เลยเวลาเพิ่มไง
อ้าว รอบต่อไปอันดากับนัชชาพร้อมไหม โอเคเดี๋ยวไปให้อ่ายืนรอยืนรอยืนรอโอ้อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารอก่อน มั่นใจไหมมั่นใจไหมว่าได้กี่วิ คิดว่าได้กี่วิ <laughs> อ้าวดูดิกำลังเดินมุดขึ้นเข้าไปแล้วหลบเลเซอร์ อ้าวไม่ยอมเดินต่อไม่ยอมเดินต่อ เออเอา
คุณกระชาค่ะ
<laughs>
งานถนัดเลยมั้งเนี่ย
เออ เฮ้ยโอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ โอ้สองร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนโอ้
เฮ้ย
โดนโดนเลเซอร์เจ็ดครั้ง
อันดับเจ็ดยังอยู่ที่ร้อยแปดสิบเจ็ดอยู่
อันดาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวไปต่อไปต่อ
ทำไมนะ สุดสยอง
อะไรนะ สวนสนุกสุดสยอง Scream in the Party พร้อมเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมเข้าเปล่า
พร้อมไหมพร้อมไหม
เดี๋ยวไปลุยเดี๋ยวไปลุยกันเดี๋ยวไปลุยกันโอเคไหมอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้ไปเลยเข้าเลยเข้าเลยจะไปยิงปืนนะดาโอเคเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนี่ตรงนี้เดี๋ยวออกมากันนะครับ อ่า เป็นไงมั่ง
เมื่อกี้หนูยิงไม่ได้แค่ห้าร้อยแต้ม
ดูน้อง ดูน้องเป็นไงบ้าง
โอ้ได้ห้าร้อยเหมือน
โอ้ ดา ดา
สองหมื่นกว่า
ดา น่ากลัวป่ะ น่ากลัวไหม น่ากลัวไหม น่ากลัวเปล่า
โดนฉากนั้นเลย
โอ้หลอนเลยป่ะ ตกใจเลยเออสนุกดีสนุกดีสนุกดีรูปเรานี่นี่ดูรูปเรานี่
สองหมื่นเก้า
นี่นี่นี่รูปน้าอ้อมนี่รูปน้าอ้อม
นัชชาหน้าเบอร์ไปเลย
โอเคเดี๋ยวไปต่อยังเหลือ
ว่าแล้วว่าใคร
ยังเหลืออีกหนึ่งด่าน สำหรับเราอืม ต่อไป Movie Theater นี่เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้กันนะครับนี่โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับข้างในเขาไม่ให้ถ่ายก่อนจะเข้าต้องใส่แว่นด้วยอ่าดาใส่แว่นยัง
อ่าใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นเลยใส่ด้านในด้วยเขาบอกฉากตื่นเต้นด้วยนะแต่เดี๋ยวเราต้องลองไปดูนะว่าข้างในมันจะตื่นเต้นยังไง
ใส่แว่นนี่อ่าใส่เลยนี่ไงนี่ อ่า ไปเลยไปเล พร้อมไหมลูก พร้อมไหม พร้อมไหม
ก็พร้อมพร้อม
โอ้เดี๋ยวจะฉายแล้วนะนี่โอ้โหเรานั่งอยู่ในเก้าอี้ที่แบบ ในโรงหนังนะตอนนี้ โอเคไหม
โอเค
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปบอกเพื่อนๆเนอะว่าข้างในเป็นยังไง โอเคไหม โอเค ออกมาแล้วเป็นไงบ้าง
แค่บอกที่มันสูงแทนได้
สนุกเลยนะอ่าทีละคนทีละคน ไปเลย ไปด้วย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  โอ้เป็นไงบ้าง สนุกไหม เมื่อกี้ใครบอกว่าจะไม่ดูเห็นไหมสนุกมาก สนุกไหม
สนุกมาก
เออ ได้ดูหนัง
เล่นได้หลายอย่างเลยแต่ว่าไม่เข้า สองอย่างก็คือบ้านผีสิง
เออแล้ว
กับโรงพยาบาลหลอน
อ่า แต่แค่นี้ก็สนุกแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ ไม่รู้ไปที่ไหนไปกันต่อ อืม เอาครับ ตอนนี้นะครับ มาแวะเติมพลังก่อนนะครับ
อันนี้พัทยาอะไรพัทยาเหนือ
นี่ วันนี้เราจะไปเล่นอะไรต่อ
เล็กสระว่ายน้
สระว่ายน้ำนู่นนู่นตรงนู้นมีคนเล่นน้ำเต็มเลย
แล้วจะแล้วจะถามว่าเล่นสระใหญ่หรือสระเล็ก
โอ้
สระใหญ่สระเล็กครับ เล่นสองสระเลย
เล่น เล่นทุกสระเลยใช่ไหม แต่ว่าต้องกินข้าวก่อนใช่ป่ะ
ใช่
เออ เอาอันนี้เย่ปากอีก
ำแย่ปากกัดโดนฟัน กัดโดนฟัน
อืม
กัดโดนเหงือก
ต้อง ต้องมีพลังก่อนใช่ไหม ก่อนที่จะไปเล่น
ใช่ครับ
อืม โอเค
เมื่อกี้ไปเล่นกับ น้าตาหิว
หิวใช่ไหม
หิว
โอ้ เติมพลังก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน โอเค นี่พร้อมไหมเหรอ
ใช่ครับ
อ้าว ทำไมแขนมีข้างเดียวอ่ะ
เพราะว่าหนูไปเอาไว้ในถุงเขียว
<laughs> อ้าว แล้วน้องไปไหนอ่ะ เอาน้องไปแล้ว อ่ะไปไหน อ่ะลงไปดิ
ล้างตัวแล้วครับ
อืม ไปแล้วนะครับ เขาไปเล่นน้ำแล้วนี่ วันนี้มีเพื่อนเล่นกับน้อง อ่า ถอดชิดๆตรงนี้ก็ได้ครับ ถอดชิดๆตรงนี้ มาสไลด์แล้วครับ อ้าว สไลด์แล้ว โอ้ นี่สระว่ายน้ำนะครับ ที่แฟตโคโค่ โอ้โห เด็กเพียบเลย นี่ เออ เป็นไงบ้าง ฮะ สนุกโห เสียงเด็กดังเลย นะเล่นน้ำก็สนุกเลย เอาครับตอนนี้มาทำอะไรครับเนี่ย ฮะ ยิงปืนแล้วโอ้โหโดนไหมเนี่ย
เกือบโดน
เหรอ อ้าวอ้าวเดี๋ยวเล็งเดี๋ยวเล็ง อ่าเมื่อกี้ไปเล่นสวนน้ำมานะครับตอนนี้มาเล่นยิงปืนอีกแล้วครับเล็งครับ เอาตัวไหนครับ อุ้ยโดนด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหแต่ไม่ล้มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เล็งครับเล็งอีกรอบครับดูเทปอันไหนครับอืม โอ้โห โดนขอบนะครับเกือบไปเอาอีกทีนึงลูกที่สามครับเอาครับโอ้ ล่วงไหม อ้าวได้แล้วนะครับโอ้โหแม่นมากครับได้น้ำมาหนึ่งขวดแล้ว เอาครับนัดต่อไปครับนัดต่อไป เฮ้
เอ้ยได้ตุ๊กตา
ยตุ๊กตาล่วงอ่า รับครับรับตุ๊กตารับตุ๊กตาด้วยรับตุ๊กตาด้วยครับ
ขอบคุณพี่เขาด้วยนะ
นี่ไงได้กลับมา พี่วันนี้แปลกอะวันนี้ยิงล้มด้วย
ครับเป็นไงครับมั่นใจไหมครับโอ้โหดูท่าครับดูท่าดูท่าโอ้โห ดูท่านะครับนี่โอ้โหดูท่าดูท่า โอ้โหล่วงโอ้น้ำส้มล่วง โอเค
ล่วงอ่ะสุดยอด
โอเคเดี๋ยวบอกพี่เขาดินี่ได้น้ำส้มอีกหนึ่งครับอืมอ่าน้ำส้มสองตุ๊กตาหนึ่งครับ ฝีมือของเขาครับวันนี้โห มือปืนคนนี้นี่ลีลาสุดๆครับเอาเอาเอายังไงครับยังไงครับ อ่า นี่จะยิงปืนหรือส่องอะไรครับ <laughs> เออ เอาครับเร็วครับโชว์หน่อยครับสุดท้ายแล้วเร็ว โอ้ยอ่าหมดแล้วนี่แต่ได้น้ำส้มเอ้ขอบคุณครับนี่โอ้นี่ผลงานดีนะครับ ผลงานดีไหนได้อะไรมั่งบอกดิ
น้ำส้มสองขวด
ฮะน้ำส้มสามขวด อ่าน้ำส้มสองอ่า
สตรอเบอรี่หนึ่งอันนี้เอาตุ๊กตาได้ด้วยเหรอ
แล้วก็ตุ๊กตาโอ้โหได้ โอ้ สุดยอด วันนี้ครับเป็นไงครับ โชว์ฝีมือ ได้มาสี่อย่างเลยโอ้โหสุดยอดเล
เอาไว้เล่น
ย
เอาไว้เล่นยิงที่บ้านก็ได้
โอเคไปไปกัน เมื่อกี้ยิงปืนเป็นไงครับ
สนุกมากยิงไปได้สี่ นัดเลย
เออ สุดยอดมากวันนี้ยิงเองนะครับ นี่ผลงานของเขานี่ วันนี้มาเที่ยวพัทยาตั้งแต่เช้าใช่ไหมไปพิพิธภัณฑ์ Ripley's เสร็จแล้วก็ไปเล่นน้ำต่อ โอ้ แล้วก็มาเล่นยิงปืน วันนี้เดี๋ยวเราต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอันดาแอนด์แฟมิลี่นะคะ
อ่า ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน ไปเลย